สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา
เอ๋ไปบ้างตลาด
เออก็ไม่รู้ว่าจะมาถ่ายคลิปทำไมนะ
ไปบ่
ก็
ไปบ่
มาทำ T-Shirt นะ
ไปไหม
ร้อน
ก็เดินไปแป๊บเดียวเองไม่ต้องไม่ต้องเดินมาก ดูดูของกิน
อ้าวกดผิด
ไปซื้อผักมาเติมนี่ดีกว่า อ่ะ
นี่ทำผมทำเอง
พรุ่งนี้ได้กินรอบ
ก็
โอ้ยพอ
ว่า
ขั้นตอนที่ให้เราทำนะ
กินแล้วอีก
โอ้โหเขายังไม่สะใจกันเลยเอ๋ทีน่ะ
ครับ นี่ ก็มาที่ Google Chrome สมัครอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นของผม
กินทีเดียวก็เบื่อไปสามวันแปดวันแล้วเยอะ
นะครับ
ชวนลูกชาย
ใส่ T-Shirt นะฮะ
ลูกชายว่าไม่ชวนได้ดูที่ลูกชายจะไปไหม
น้องทีไปตลาดไหมกับปลาไหมไปเพื่อนอ่ะ
ไม่ไม่ไปครับ
นั่นน่ะแต่ก็ว่าป่าไม่ชวน
มันก็ร้อนไม่ไปหรอกไม่ต้องชวนไม่เสียเวลา
ก็เดี๋ยวอันนี้เข้าไปทำดีกว่า
ตัดผมไหมครับ
ไม่ตัดครับยังไม่ตัดครับ
ตัดดิ
แล้วเราเข้ามา
ฮะ
ในนี้ก่อนอะพอเราสมัครอะไรเรียบร้อยใช่ไหม แล้วเราก็กดมาตรงนี้ นี่นี่นี่กดตรงนี้แล้วนะ
โทรทัศน์ก็ขึ้นคันไปเลย
โอ้ my god เอาใหม่ กดเอาใหม่โหลดใหม่นะครับ เอาใหม่เลยนะเอาใหม่นะครับ ให้เราเข้ามาใน Google Chrome ก่อน เนี่ย จะเป็นอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
โอ้โห
ให้เราสมัครอะไรให้
ฟาด
ให้เราสมัครอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะ
ฟาดได้โตเลย
แล้วก็ให้เรานะครับ เข้ามาใช่ไหมโอ้โหยแล้วเขาจะมีให้ที่
ทีพี่ว่าเขารู้กันแล้วแหละไม่ต้องอ่านหรอก
ฟันงอไว้ตี้เลย
โหลด
หลุดแล้วบางเสื้อก็จะทำไม่ได้
นี่
ที่บอกเข้าไปยังว่าบางเสื้อทำไม่ได้
มังเออลืมมังเสื้อทำไม่ได้เด้อทุกคน อะพี่พอสผมพูดแบบ <laughs> อยากพูดนักไม่ใช่เหรอนี่เรามาตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยกดคำว่าขอเว็บไซต์สำหรับเดสก์ท็อปแต่เสียงเราเป็นอะไรเนี่ยเออกดไปเลยนะครับ
ไปเลยนะครับ
วัดแล้วจู่ๆเขาก็เข้ามาหน้านี้ให้ผม กดมาตรงที่ T-Shirt เนี่ยเห็นไหมตรงนี้นะฮะ
มันมีตัวทีนำนะ
เนี่ยแล้วก็ให้เราแบบไปที่เลือก
น้องทีโชว์พี่บอสหน่อยดิ
เลือกเลือกไฟล์
โชว์พี่บอสโชว์พี่บอสหน่อย
นี่ให้เราเลือกอันนี้นะ ที่เราให้บอกให้พี่
อันนี้ที่กรุงเทพ
ให้กดนะครับ
ไม่
ให้กดนะครับ ให้กด ให้เราเลือก
เยอะมาก
T-shirt T-shirt จากนี้นะครับ
อุลตร้าแมนอย่างเดียวเลย
ในในใน Google นะให้เราเลือกเสื้อนี้ใช่ไหม
อันนี้ อันนี้อะไรนะก็อดซิลล่า อันนี้ตัวใหญ่มาก็อดซิลล่า
แล้วก็ พอเรากดคำว่าเลือกใช่ไหม
เนี่ยของคุณทายของคุณท่านเนี่ยที่กรุงเทพ
เราก็จะกดตรงนี้นะปุ๊บแล้วก็จะได้
อันที
อืม
แล้วก็
อืม
reset แบบนี้นะ
อืม
ก็จะได้แล้วบ๊ายบาย
คุณพ่อแมน